ระบุขัดรัฐธรรมนูญ 2 ประกาศจราจรใบสั่งแบบใหม่กำหนดค่าปรับแก้ไขใน 180 วัน ศาลปกครองสูงสุดพิพากษาแก้ไขคำสั่งศาลปกครองกลาง เรื่องประกาศใบสั่งค่าปรับจราจรสตช. 2 ฉบับชี้เป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญและพรบจราจรทางบกแต่ให้โอกาสพบตำรวจแก้ไขออกประกาศใหม่เพื่อสร้างความปลอดภัยแก่ชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของประชาชนในการจราจรและประโยชน์สาธารณะให้ถูกต้องภายใน 6 เดือน เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาแก้คำพิพากษาศาลปกครองกลางในคดีที่นางสุภาโชติงามยื่นฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สตช.กับผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พบตำรวจ ว่าร่วมกันออกประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องกำหนดแบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรพุทธศักราช 2563 ลงวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 และประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องการกำหนดจำนวนค่าปรับตามที่เปรียบสำหรับความผิดตามพรบจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายจากเดิมที่ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาให้เพิกถอนประกาศทั้งสองฉบับดังกล่าวมาเป็นพิบ หากศาลเพิกถอนประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องกำหนดแบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรพุทธศักราช 2563 ลงวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 กับประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องการกำหนดจำนวนค่าปรับตามที่เปรียบสำหรับความผิดตามพรบจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 และความผิดตามกฎหมายอื่นอันเกี่ยวกับรถหรือการใช้ทางที่มีโทษปรับสถานเดียว พุทธศักราช 2566 ลงวันที่ 23 มีนาคม 2566 โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่พ้นกำหนด 180 วันนับแต่วันที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษา แทน ศาลให้เหตุผลว่าแม้การออกประกาศทั้งสองฉบับดังกล่าวเป็นการออกประกาศขัดต่อหลักนิติธรรมไม่เปิดโอกาส ให้โต้แย้งคัดค้านอีกทั้งทำให้ผู้ถูกกล่าวหาไม่ได้รับการพิจารณาโทษตามข้อเท็จจริงหรือพฤติการแห่งการกระทำขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมายจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติมที่มุ่งควบคุมกำกับการใช้รถให้เกิดความปลอดภัยส่งเสริมวินัยจราจรให้มีการลงโทษผู้กระทำผิดตามพฤติการแห่งการกระทำผิดด้วยความเสมอภาคเนื่องจากรูปแบบใบสั่งที่กำหนดขึ้นใหม่ ตามประกาศของสตช.ได้ตัดสาระสำคัญในส่วนของการปฏิเสธการกระทำความผิดตามใบสั่งบันทึกของผู้ต้องหาบันทึกของพนักงานสอบสวนกำหนดไว้เพียงวิธีการชำระค่าปรับด้วยวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งย่อมทำให้ผู้รับใบสั่งเข้าใจว่าตนมีหน้าที่ต้องชำระค่าปรับเท่านั้น นอกจากนี้การที่พบตำรวจออกประกาศกำหนดจำนวนค่าปรับเกี่ยวกับความผิดตามพรบจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 ต่อเป็นการล่วงหน้าในอัตราคงที่แน่นอนตายตัวไม่ได้มีลักษณะกำหนดหลักเกณฑ์เพื่อให้เจ้าพนักงานจราจรใช้ดุลพินิจว่ากรณีที่ผู้ขับขี่ฝ่าหรือไม่ปฏิบัติตามพรบจราจรทางบกหรือกฎหมายอื่นเกี่ยวกับรถหรือการใช้ทางการกระทำของผู้ขับขี่ดังกล่าวสมควรที่เจ้าพนักงานจราจรจะว่ากล่าวตักเตือนเช่นกรณีมีเหตุจำเป็นหรือเป็นการกระทำความผิดครั้งแรกหรือการกระทำของผู้ขับขี่สมควรที่เจ้าพนักงานจราจรจะออกใบสั่งให้ผู้นั้นชำระขอ ค่าปรับหรือไม่และเป็นจำนวนค่าปรับตามที่เปรียบเทียบได้เป็นจำนวนเท่าใด หรือแม้แต่กรณีที่ไม่พบด้วยตนเองหรือเป็นการใช้เครื่องอุปกรณ์ต่างๆ เจ้าพนักงานจราจรย่อมมีดุลพินิจดังกล่าวได้เช่นเดียวกัน จึงเป็นกรณีที่พบตำรวจใช้ดุลพินิจในการกำหนดค่าปรับกับผู้กระทำความผิดแทนเจ้าพนักงานจราจร หรือเจ้าพนักงานในตำแหน่งอื่นขัดพรบจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 เป็นกฎที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ในคำสั่งศาลปกครองสูงสุดระบุอีกว่า แม้ว่าคดีนี้ศาลจะวินิจฉัยว่าประกาศสตช.พิพาทดังกล่าว จะไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ตามแต่โดยที่เจตนารมณ์ของพรบจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ให้เหตุผลว่าปัจจุบันการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเพิ่มมากขึ้นต่อเนื่อง สาเหตุส่วนใหญ่มาจากผู้ขับขี่ขาดวินัยในการใช้รถ ใช้ถนน ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบก จึงมีความจำเป็นที่จะต้องกำหนดมาตรการต่างๆ เพื่อสร้างความปลอดภัย แก่ชีวิตร่างกายทรัพย์สินของประชาชนในการจราจรและประโยชน์สาธารณประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พิพาทในคดีนี้จึงถือเป็นเครื่องมือ หรือมาตรการสำคัญอย่างหนึ่ง ในการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าพนักงานจราจรในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวประกอบกับปัญหาความไม่ชอบด้วยกฎหมายดังกล่าวพบตำรวจ สามารถปรับปรุงแก้ไขได้ โดยการกำหนดรูปแบบใบสั่งให้มีคำเตือนเช่นที่เคยปฏิบัติมาก่อน และกำหนดจำนวนค่าปรับให้มีลักษณะที่เจ้าพนักงานจราจรสามารถใช้ดุลพินิจให้เป็นไปตามกฎหมายจราจรทางบกว่ากล่าวตักเตือน หรือใช้ดุลพินิจในการกำหนดจำนวนค่าปรับไม่เกินจำนวนที่พบตำรวจกำหนดตามที่พรบจราจรทางบกบัญญัติไว้เพื่อให้เจ้าพนักงานจราจรใช้ดุลพินิจการว่ากล่าวตักเตือน หรือเปรียบเทียบปรับตามสมควรแต่ละกรณีอีก ทั้งพบตำรวจ ยังสามารถปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติดังกล่าวได้อยู่แล้ว ดังนั้นจึงยังไม่สมควรพิพากษาให้เพิกถอนประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติดังกล่าวนั้น โดยให้มีผลทันทีหรือให้มีผลย้อนหลังถึงวันที่ออกประกาศดังกล่าว เพราะจะก่อให้เกิดผลเสียหายต่อประโยชน์สาธารณะ และการบังคับใช้กฎหมายการที่ศาลปกครองกลางพิพากษาเพิกถอนประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องกำหนดแบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจร พุทธศักราช 2563 ลงวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 และประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องการกำหนดจำนวนค่าปรับตามที่เปรียบเทียบสำหรับความผิดตามพรบจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 โดยให้มีผลย้อนหลังถึงวันที่ออกประกาศดังกล่าว ศาลปกครองสูงสุดเห็นพ้องด้วยบางส่วนพิพากษาแก้คำพิพากษาศาลปกครองกลาง เป็นให้เพิกถอนประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องกำหนดแบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรพุทธศักราช 2563 ลงวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 และประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องการกำหนดจำนวนค่าปรับตามที่เปรียบเทียบสำหรับความผิดตามพรบจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 และความผิดตามกฎหมายอื่น อันเกี่ยวกับรถ หรือการใช้ทางที่มีโทษปรับสถานเดียว พุทธศักราช 2566 ลงวันที่ 23 มีนาคม 2566 โดยให้มีผลนับแต่วันที่พ้นกำหนด 180 วันนับแต่วันที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษา และคำขออื่นนอกจากนี้ให้ ยก